สวัสดีค่ะศรัณยาสุวรรณพรหมนะคะ เป็นผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสส จังหวัดหนองบัวลำภูเขตหนึ่งนะคะ ก็มีความมุ่งหวังตั้งใจที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ในการที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำภูเขตหนึ่งซึ่งเรามองว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคที่จะนำพาพี่น้องประชาชนก้าวข้ามความขัดแย้ง แล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ อย่างที่เราเห็นคือบัตรประชารัฐที่ผ่านมาเราจะมองเห็นว่าพี่น้องประชาชนได้รับการดูแลจากบัตรประชารัฐเป็นอย่างดี และต่อมานั้นท่านก็มองดูว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้นะคะ มันสูงขึ้นด้วยความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนราคาสินค้าสูงขึ้น บัตรประชารัฐก็มาเติมเต็มให้กับส่วนนี้ก็คือเพิ่มจาก สามร้อย ที่เคยมีมาเป็น เจ็ดร้อย ซึ่งเราก็มองว่าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะภาคอีสานของเราได้รับการพัฒนาและได้รับการดูแลที่ดีขึ้นของบัตรประชารัฐที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งที่จะถึงเร็วๆนี้ ปัญหาเรื่องความเป็นอยู่คือเรื่องปากท้องนะคะเป็นเรื่องสำคัญจังหวัดหนองบัวลำภูถือว่าเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเราจะแก้ปัญหาเรื่องปัญหาเรื่องของปากท้องเรื่องความเป็นอยู่ แล้วก็ตามมาก็เรื่องปัญหาที่ดิน ซึ่งพี่น้องประชาชนในจังหวัดหนองบัวลำภูบางส่วนนั้นมีพื้นที่ที่ดินที่เป็นที่ดินสปก.ซึ่งไม่สามารถถ่ายโอนได้ หรือว่าเอาไปจำนองในราคาที่สูงขึ้นหรือธนาคารพาณิชย์ได้ ตัวนี้ค่ะเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ ถ้าพรรคพลังประชารัฐเข้ามามีบทบาทแล้วก็เป็นรัฐบาลในการที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไป แก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดหนองบัวลำภูของเราได้ ฝากพี่น้องประชาชนว่าคนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะชาวไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นงานที่พี่น้องยากไร้หรือว่าเรื่องโรคระบาดหรือในเรื่องของการไปพบปะพี่น้องประชาชน แก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนนั้นศรัณยาทำพื้นที่กับพี่น้องประชาชนมาเลยตลอด คราวนี้นั้นฝากพี่น้องประชาชนในจังหวัดของเราว่าช่วยเลือกคนบ้านเราศรัณยาสุวรรณพรหมสม่ำเสมอทุกพื้นที่ไม่หนีประชาชนด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ